ท่านท่านพ่อ ท่านแม่
แหมแหม ช่างน่าสงสารจริงเลย เด็กน้อย เจ้าอย่าเศร้าไปเลย น้องสาวของข้า ท่านพ่อกับท่านแม่ของเจ้าน่ะคงจะไปสบายแล้วล่ะ
มันเป็น
ชะอ้าว ช่างเถอะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ คุณน้องสาว
สิบสองปีผ่านไป
ฮ่า บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ ท่านพี่นี่ช่าง หาคฤหาสน์ที่บรรยากาศดีวิวดีอย่างนี้เก่งจังเลย น่านับถือน่านับถือ เอ๊ะ นั่น จดหมายของใครกันน่ะ อ๊ะอ๊ะ อ้าว คงจะเป็นจดหมายของท่านพี่หรือเปล่านะ เอาไปให้ท่านพี่ดูแล้วกัน เฮ้ย ท่านพี่ท่านพี่คะท่านพี่อยู่ไหมคะ อืมเอ๊ะ ไม่ไม่อยู่เหรอ ขออนุญาตแล้วกัน เอ๊ะไม่อยู่จริงด้วย อืม พี่เขาอาจจะอยู่ในห้องส่วนตัวหรือห้องประจำเขาก็ได้อืม ไปไปกัน งั้นไปที่นั่นแล้วกัน อ่ะ เจอท่านพี่แล้ว ท่านพี่คะ
อ้าวว่าไงคาเทีย เจ้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ
เออพอดีว่าน้องไปเจอ จดหมายนะคะไม่รู้ว่าเป็นของท่านพี่หรือเปล่า
งั้นเหรอ งั้นเจ้าเอามาให้ข้าละกัน พอดีตอนนี้ข้ายังไม่ว่างน่ะ ข้ากำลังจัดเอกสารภายในตระกูลของเราอยู่ มันช่างมากมายซะเหลือเกินเลยอะ
อืมอืมได้ค่ะท่านพี่ ท่านพี่ก็อย่าหักโหมมากนะคะ
อืมเจ้าก็ด้วย
งั้นน้องไปล่ะค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนคาเทีย
มีอะไรหรือเปล่าคะท่านพี่
ข้าว่าเจ้าเองก็โตมากพอแล้วนะคาเทีย ข้าว่าเจ้าควรที่จะเริ่มเรียนรู้ดูงานภายในตระกูลได้แล้วนะ เหมือนกับข้าไง ทั้งเจ้าและข้าจะต้องเป็นผู้ปกครองตระกูลด้วยกัน ข้าก็ไม่อยากให้เจ้า มาพาข้าเหนื่อยอะนะ
เข้าใจแล้วค่ะท่านพี่น้องจะไม่ทำให้ท่านพี่ผิดหวังแล้วก็จะไม่เป็นตัวถ่วงให้ท่านพี่ด้วยค่ะ
แหมตัวถ่วงอะไรกัน เจ้าน่ะเป็นน้องสาวน้องรักของข้าอยู่แล้ว ข้าไม่เคยมองเจ้าอย่างนั้นเลยนะคาเทีย
น้องเข้าใจแล้วค่ะ
เอาละเอาละ
งั้น
งั้นเจ้าไปพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวข้าตามไปนะ เดี๋ยวเจอกันที่เดิมก็ได้ละกัน ตรงสวนนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เออจริงสิคาเทีย จดหมายที่เจ้าเอาให้ข้าอ่านเมื่อเช้าน่ะ ข้าอ่านมาแล้วนะ เนื้อหาในจดหมายมันช่างน่าสนใจจริงเลยล่ะ ผู้ส่งก็ไม่มี ที่มาก็ไม่มี มีแต่พิกัดที่อยู่ข้างในจดหมาย และก็แค่ชื่อของพวกเราที่ต้องการให้ไปที่นั่น มันช่างน่าสนใจจริงเลยเนาะคาเทีย
อืม เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะท่านพี่ ท่านคงจะ
แน่นอน
ไม่คิดหาเรื่องสนุกเล่นใช่ไหมคะ
อืม ก็ไม่รู้สินะ ข้าน่ะ รักความสนุกอยู่แล้ว ก่อนจะเป็นเจ้าตระกูล ข้าก็ต้องหาอะไรสนุกๆอยู่ก่อนทำสิ
อืม <chuckles> ข้าคงห้ามอะไรท่านพี่ไม่ได้หรอก ท่านพี่อยากไปข้าก็ยอมให้พี่ไปอยู่แล้ว
แน่นอน เพราะเจ้าห้ามข้าได้อยู่แล้วไงล่ะคาเทีย และอีกอย่างเจ้าก็ต้องไปด้วยนะ เพราะข้าไปคนเดียวมันเหงาอะสิ
อันนี้เข้าใจแล้วค่ะท่านพี่
ได้เลย งั้นหลังจากตรงนี้เราไปเก็บของกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้รีบไปกันตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้
ได้ค่ะท่านพี่
โอเค ผมว่าจะน่าสนุกนะ